จอมทัพอโยธยา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิประทับบนพระราชอาสน์ในห้องทรงพระอักษรณพระที่นั่งสรรเพชรปราสาท มีพระพักตร์หมองคล้ำเพราะยังคงโศกเศร้าต่อการสิ้นพระชนม์ของพระมเหสีสุริโยไทยในสนามรบเมื่อห้าวันก่อน พระองค์ทรงนิ่งเงียบไปชั่วครู่ หลังจากที่ทรงฟังพระราเมศวรและพระยามหาเสนาบดีกราบทูลถึงแผนการที่จะสู้รบกับกองทัพพม่าต่อไป ในที่สุดพระองค์ก็ตรัสว่า ข้าไม่อยากส่งทหารของเราออกไปสู้รบอีก เราออกไปรบสองครั้งต้องสูญเสียทั้งพระบรมดิลกและสมเด็จพระสุริโยไทย ข้าตั้งใจจะตั้งรับอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเพื่อจะรอให้พระมหาธรรมราชายกทัพหัวเมืองฝ่ายเหนือลงมาตีกระหนาบกองทัพพม่า หรือจะรอจนเข้าหน้าฝนเพื่อให้น้ำหลากลงมาท่วมค่ายพม่าจนพระเจ้าตะเบงชเวตี้ต้องเลิกทัพกลับไปเอง เรามีเสบียงอาหารเพียงพอที่จะอยู่กันได้อีกหลายเดือนและยังสามารถออกไปหามาเพิ่มเติมได้อีกตลอดเวลา แต่คราวนี้เราไม่ยกกองทัพไปรบบนพื้นดินพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ พระราเมศวรกราบทูล เราได้เปรียบที่มีปืนใหญ่ยิงได้ในระยะไกลและมีทั้งเรือสำเภาและเรือพาย ขณะที่พม่าไม่มีแม้แต่เรือพายเพราะเรารวบรวมเรือทั้งหมดมาเก็บไว้ในกรุงศรีอยุธยาแล้ว ถึงพม่าจะหาเรือได้บ้างแต่ก็เป็นเรือพายลำเล็กๆพวกมันก็ไม่มีทั้งเวลาและไม้ที่จะมาต่อเรือขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาได้ พระยามหาเสนาบดีกราบทูลเสริม ข้าพระพุทธเจ้าขอสนับสนุนแผนของพระโอรสที่จะเอาปืนใหญ่บรรทุกเรือสำเภาไประดมยิงค่ายพม่า เป็นความคิดที่ดีเพราะนอกจากจะทำลายค่ายและกำลังของข้าศึกแล้ว ทหารของเรายังไม่ต้องเข้าสู้รบประชิดตัวกับทหารพม่าอีกด้วย ทำให้ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อพระเจ้าข้า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทอดพระเนตรไปที่พระราเมศวร แล้วเราจะส่งเรือสำเภาบรรทุกปืนใหญ่ขึ้นไปถึงไหน ถึงขนอนป่าคูพระเจ้าค่ะ พระราเมศวรกราบทูล แต่เดิมเมื่อเริ่มทำสงครามนั้นพระเจ้าตะเบงชเวตี้ได้ตั้งค่ายอยู่ที่บ้านกลุ่มดอง ส่วนค่ายของพระเจ้าแปรอยู่ที่บ้านมะขามยอง หน่วยลาดตระเวนของเรารายงานมาว่า บัดนี้พระเจ้าตะเบงชเวตี้ได้ย้ายทัพหลวงมาตั้งค่ายที่ขนอนป่าคูริมแม่น้ำเจ้าพระยาใต้กองทัพของพระเจ้าแปรลงมา จึงเป็นโอกาสดีของเราที่จะส่งเรือสำเภาติดปืนใหญ่ไปถล่มค่ายของพระเจ้ากรุงหงสาวดีบ้าง เราอาจจะโชคดีถ้าพระเจ้ากรุงหงสาวดีเกิดถูกกระสุนปืนใหญ่ตาย ในชั้นต้นนี้หม่อมฉันจะทดลองใช้เรือสำเภาเพียงหนึ่งลำก่อน ถ้าวิธีนี้ได้ผลเรามีเรือสำเภาอีกหลายลำที่จะใช้ได้ต่อไป ลูกเตรียมเรือสำเภาและก็ตัวแม่ทัพที่จะนำทัพไว้พร้อมแล้วหรือ พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาทรงถาม พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันมาขอพระราชอนุญาตจากเสด็จพ่อเท่านั้น พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาทรงถอนพระทัย พ่อน่ะไม่ขัดข้อง แต่ขอห้ามไม่ให้เจ้าและมหินนำทัพออกไปเอง พ่อเสียใจมากอยู่แล้วที่ต้องสูญเสียทั้งแม่และน้องของเจ้าไปในเวลาติดๆกัน ไม่อยากจะทุกข์มากไปกว่านี้ พระราเมศวรทรงยิ้มด้วยความดีพระทัย หม่อมฉันจะมอบให้พระโจมจาตุรงค์นำเรือสำเภาลำหนึ่งและเรือพายอีกสี่ลำออกไปทำการในครั้งนี้พระเจ้าค่ะ อืม ถ้าเป็นเช่นนั้นพ่อก็เบาใจ พระโจมจาตุรงค์ดีทั้งสติปัญญาและฝีมือ จิตใจก็ห้าวหาญคงจะเอาตัวรอดกลับมาได้ ลูกจะให้ออกไปเมื่อใด พรุ่งนี้เช้าพระเจ้าค่ะ แสงแดดยามเช้าของเดือนเมษายนที่ส่องลงมายังป้อมเพชรซึ่งเป็นป้อมปราการใหญ่ตั้งอยู่ที่มุมกำแพงเมืองทางด้านใต้ของกรุงศรีอยุธยาตรงที่แม่น้ำป่าสักไหลมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเริ่มแรงทำให้อากาศร้อนอบอ้าวยิ่งขึ้น แต่ลมท้องทุ่งที่พัดทวนกระแสของแม่น้ำเจ้าพระยามากระทบป้อมเพชรเช้าวันนี้ ช่วยนำความสดชื่นมาให้ทหารยี่สิบคนที่เฝ้าเวรอยู่บนป้อมตั้งแต่เที่ยงคืนมาแล้ว ทหารทั้งหมดต่างสอดสายสายตาไปยังฝั่งตรงข้ามอย่างระแวดระวัง คอยสังเกตดูสิ่งบอกเหตุว่า จะมีกองทัพพม่ายกมาตีกำแพงเมืองด้านนี้หรือไม่ ปืนใหญ่ยาวเจ็ดศอกคืบสองนิ้วสามกระบอกถูกวางเป็นระยะบนตัวป้อมซึ่งสร้างยื่นออกมาจากตัวกำแพงเมือง พลประจำปืนกระบอกละสี่นาย ยืนเตรียมพร้อมอยู่ข้างปืนใหญ่ทั้งสามกระบอกตลอดเวลา เนื่องจากครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กองทัพพม่าได้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา จึงไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศรอบๆเมืองหลวงของพระราชอาณาจักรไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชัยภูมิของกรุงศรีอยุธยา กองทัพพม่าที่ยกกำลังมาถึงสามแสนคนนั้น ตั้งค่ายอยู่ทางทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกของกรุงศรีอยุธยาทั้งหมด โดยที่ทางทิศใต้ไม่มีค่ายทหารพม่าตั้งอยู่เลย กำแพงเมืองด้านนี้จึงปลอดจากการโจมตี และทำให้ฝ่ายไทยสามารถผ่านเข้าออกกรุงศรีอยุธยาทางประตูเมืองด้านใต้ ไปหาเสบียงอาหาร อาวุธ และกระสุนโดยทางเรือได้อย่างสะดวก ตั้งแต่เช้าตรู่บริเวณท่าเทียบเรือหน้าป้อมเพชรวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ ทหารหลวงในชุดสีแดงเข้มขัดดาบคู่ที่หลังจำนวนนับร้อย รายล้อมลานกว้างหน้าท่าเทียบเรือ ขณะที่ไพร่ชายสิบห้าคนค่อยๆเข็นปืนใหญ่สองกระบอก แต่ละกระบอกยาวหกศอกคืบหกนิ้ว วางอยู่บนแท่นปืนมีล้อเคลื่อนที่ได้ ขึ้นไปตั้งอยู่บนกลางลำเรือสำเภาสองเสาที่จอดเทียบท่าอยู่ ปืนใหญ่กระบอกหนึ่งชื่อนารายณ์สังหาร หันปากกระบอกไปทางกลาบขวาของเรือสำเภา ส่วนอีกกระบอกหนึ่งชื่อนาคราชปลายพิษตั้งอยู่เคียงข้างกัน แต่หันปากกระบอกไปทางกลาบซ้าย ทำให้เรือสำเภาลำนี้ได้แปรสภาพทันที จากเรือสินค้าเป็นเรือรบที่มีศักยภาพสูง สามารถยิงได้จากทั้งสองกลาบในเวลาเดียวกัน พระโจมจาตุรงค์อดีตหัวหน้าทหารทะลวงฟันของสมเด็จพระชัยราชาธิราช ในปัจจุบันเป็นเจ้ากรมพระตำรวจฝ่ายขวา สวมเสื้อยันสีแดงและกางเกงสีน้ำเงินเข้ม สะพายดาบคู่ ยืนเท้าเปล่ากอดอก พิงกลาบขวาของเรือ ยิ้มยังพึงพอใจที่การขนปืนใหญ่ขึ้นเรือสำเภาเป็นไปอย่างเรียบร้อย เมื่อพระโจมจาตุรงค์หยุดยิ้ม ใบหน้าสี่เหลี่ยมกล้านแดด เสริมด้วยหนวดดกสีดำเข้ม รับกับร่างอันสูงใหญ่ล่ำสัน ดูดุดันน่าเกรงขามทันที ด้วยวัยสามสิบของพระโจมจาตุรงค์ถูกยกย่องให้เป็นนักดาบฝีมือเอก และแม่ทัพชั้นแนวหน้าคนหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา พระโจมจาตุรงค์ถูกให้ออกจากราชการในช่วงที่ขุนวรวงศาธิราชเรืองอำนาจ จึงไปรับจ้างคุ้มกันเรือสำเภาที่วิ่งขนสินค้าระหว่างกรุงศรีอยุธยากับหัวเมืองทางใต้ เมื่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จขึ้นครองราชย์ได้มีพระราชดำริที่จะปรับปรุงกองทัพให้เข้มแข็ง จึงได้โปรดเกล้าให้อดีตขุนทหารฝีมือดีของสมเด็จพระชัยราชาธิราช เช่นพระโจมจาตุรงค์ พระราชเสนา และพระราชภักดี กลับเข้ารับราชการตามเดิม วางปืนใหญ่เรียบร้อยดีมากพระโจม เสียงพูดเป็นภาษาไทยแต่สำเนียงแปลงแตกต่างไปจากที่คนไทยทั่วไปพึงพูดกันดังมาจากท้ายเรือ พระโจมจาตุรงค์หันไปตามเสียง ผู้พูดเป็นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่วัยไม่เกินสามสิบปี แต่ที่สะดุดตาคือผมสีน้ำตาลแดงเข้มที่หยิกเต็มหัว และหนวดเคราสีเดียวกัน จมูกโด่งเดินออกมาจากห้องนายสำเภา ก็ทำตามที่ท่านแนะนำนั่นแหละเวซาโก เจ้ากรมพระตำรวจฝ่ายขวาตอบพร้อมกับยิ้มให้ ชายที่ชื่อเวซาโกเดินเท้าเปล่ามาหยุดข้างพระโจมจาตุรงค์ซึ่งเตี้ยกว่าครึ่งคืบ เขานุ่งกางเกงสีดำยาวแค่น่องไม่สวมเสื้อเปลือยอกกว้างที่บึกบึน มีขนสีน้ำตาลแดงเข้มปกคลุมไปทั่ว เวซาโกเป็นชาวโปรตุเกสมีชื่อจริงว่าเวสโกเดอบราโกแต่คนไทยเรียกเขาว่าเวซาโก เป็นลูกเรือสำเภาของพ่อค้าชาวโปรตุเกสที่เดินทางมากรุงศรีอยุธยาเมื่อหกปีที่แล้วในรัชสมัยของสมเด็จพระชัยราชาธิราช และได้นำปืนใหญ่ยี่สิบกระบอกมาแลกกับข้าวเครื่องเทศหนังสัตว์และงาช้าง สมเด็จพระชัยราชาธิราชทรงสนพระทัยในอานุภาพของปืนใหญ่จากโปรตุเกสเป็นอย่างมากถึงกับส่งจ้างทหารชาวโปรตุเกสมาหล่อปืนใหญ่ไว้หลายขนาด และสอนทหารไทยให้รู้จักวิธีสู้รบด้วยปืนใหญ่ พระวิสัยทัศน์ของสมเด็จพระชัยราชาธิราชได้ปรากฏผลอย่างเต็มที่ เมื่อปืนใหญ่นับร้อยกระบอกที่สร้างขึ้นในสมัยนั้น และประจำอยู่บนกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยาได้เป็นกำลังหลักในการต้านทานการโจมตีของข้าศึกไว้ได้ เวซาโกหลงไหลชีวิตความเป็นอยู่ในดินแดนสยามจึงได้ตัดสินใจตั้งรกรากอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาตั้งแต่นั้นมา โดยประกอบธุรกิจซื้อสินค้าพื้นเมืองต่างๆมารวบรวมไว้เพื่อขายให้กับเรือสำเภาของชาวต่างชาติที่เดินทางมาค้าขายกับกรุงศรีอยุธยา ธุรกิจของเวซาโกรุ่งเรืองจนมีทุนต่อเรือสำเภาขนาดกลางเป็นของตัวเองลำหนึ่ง ทำการค้าขายระหว่างกรุงศรีอยุธยากับหัวเมืองทางใต้ เวซาโกสนิทสนมกับพระโจมจาตุรงค์มากเพราะปลูกบ้านอยู่ใกล้กัน เมื่ออดีตหัวหน้าทหารทะลวงฟันถูกขุนวรวงศาธิราชให้ออกจากราชการจึงชวนมาทำงานด้วย เสียงฝีเท้าม้าจำนวนหนึ่งวิ่งเข้ามาใกล้ท่าเรือ ทำให้พระโจมจาตุรงค์และเวซาโกพลาดความสนใจจากปืนใหญ่หันไปมองตามเสียง พระโอรสราเมศวรเสด็จมาแล้ว พระโจมจาตุรงค์พูดขึ้นพร้อมกับพยักหน้าให้เวซาโกเดินตามลงจากเรือไปคอยรับเสด็จ พระราเมศวรซึ่งตามเสด็จโดยพระยามหาเสนาบดีและนายทหารอีกสิบนายทรงก้าวลงจากหลังม้าพระที่นั่ง แล้วเสด็จตรงไปที่เรือสำเภา พระโจมจาตุรงค์และเวซาโกยืนรออยู่ที่สะพานไม้ที่พาดจากฝั่งไปที่เรือสำเภา ทั้งคู่คุกเข่าถวายความเคารพ ทุกอย่างพร้อมแล้วหรือพระโจม พระราเมศวรทรงถาม พระโจมจาตุรงค์พนมมือระหว่างอกขณะที่กราบทูล พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ ปืนนารายณ์สังหารและปืนนาคราชปลายพิษตั้งอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้ว เรือพายอีกสี่ลำพร้อมด้วยทหารประจำเรือลำละสี่สิบนายและปืนจ่ารงยาวสามศอกประจำเรือลำละกระบอกเพื่อทำหน้าที่คุ้มกันเรือสำเภาก็พร้อมแล้วเช่นกันพระพุทธเจ้าค่ะ พระราเมศวรทรงมองไปที่ชาวโปรตุเกสร่างยักษ์ซึ่งเป็นเจ้าของเรือสำเภาและทรงยิ้มให้ ข้าขอขอบใจท่านเวซาโกที่ยอมเสียสละให้เรือมาช่วยต่อสู้ข้าศึก นอกจากให้เรือไปใช้แล้วท่านเวซาโกยังรับอาสาเป็นผู้ขับเรือลำนี้ไปโจมตีค่ายพม่าและช่วยในการสู้รบอีกด้วยเพราะมีความรู้ความชำนาญในการใช้ปืนใหญ่พอสมควรพระเจ้าค่ะ พระโจมจาตุรงค์กราบทูล เวซาโกพนมมือแล้วกราบทูลช้าๆด้วยภาษาไทย ข้าพระพุทธเจ้าถือว่ากรุงศรีอยุธยาเป็นบ้านเมืองของข้าพระพุทธเจ้าด้วยเพราะทำมาค้าขายอยู่ที่นี่ เมื่อมีข้าศึกมารุกรานข้าพระพุทธเจ้าต้องร่วมต่อสู้ป้องกันบ้านเมืองของเราพระเจ้าค่ะ พระโจมจาตุรงค์กราบทูลเสริม เวซาโกเป็นคนไทยไปแล้วพระเจ้าค่ะ มีเมียที่กรุงศรีอยุธยาอยู่สองคนมีลูกสองคนและมีเมียที่นครศรีธรรมราชอีกหนึ่งคน ถ้าพระพุทธเจ้ารักผู้หญิงไทยเพราะน่ารักเอาใจเก่งและดูแลดี ชาวโปรตุเกสร่างยักษ์กราบทูลด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พระราเมศวรทรงพระสวน <laughs> ท่านน่ะไปโจมตีค่ายทหารพม่ากลับมาข้าจะหาหญิงสาวสวยๆให้เป็นเมียอีกคนนึง เวซาโกหัวเราะลั่น ถ้าเช่นนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอถวายชีวิตเพื่อป้องกันกรุงศรีอยุธยา ข้าศึกจะเข้ากรุงศรีอยุธยาได้ต้องข้ามศพข้าพระพุทธเจ้าก่อนพระเจ้าข้า พระราเมศวรทรงตบไหล่อันบึกบึนของเวซาโกด้วยพระหัตถ์ข้างขวา ขอให้มีชัยชนะท่านเวซาโกข้าจะเตรียมรางวัลไว้ให้ ใบเรือทั้งสองใบของเรือสำเภากางรับลมในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเต็มที่ ส่งให้เรือเคลื่อนลำไปกลางแม่น้ำมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ หลังจากที่ได้แล่นผ่านแม่น้ำลพบุรีที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยา เรือพายคุ้มกันสองลำแล่นอยู่ด้านซ้ายของสำเภาและอีกสองลำอยู่ที่ด้านขวา สองฝั่งแม่น้ำยามหน้าแล้งเป็นทุ่งกว้างโล่งสุดสายตา แต่หน้าน้ำหลากท้องทุ่งแห่งนี้จะถูกน้ำท่วมจนกลายเป็นทะเลน้ำจืดไปเกือบห้าเดือน บางช่วงที่เป็นดอนสูงจนน้ำท่วมไม่ถึง มีไม้ยืนต้นและกอไผ่ขึ้นเป็นกลุ่มเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำ บ้านและกระท่อมหลายหลังที่อยู่กลางดงไม้เหล่านั้นถูกปล่อยร้างเพราะเจ้าของลี้ภัยสงครามเข้าไปอยู่ในเมืองหลวงกันหมด เห็นค่ายของข้าศึกแล้ว ลูกเรือของเวซาโกที่ปีนเสากระโดงใหญ่กลางลำสำเภาขึ้นไปเป็นยามบอกเหตุตะโกนลงมาพร้อมกับชี้มือไปข้างหน้าเฉียงไปทางฝั่งขวาของแม่น้ำพวกเราเตรียมพร้อม พระโจมจาตุรงค์ยืนอยู่เคียงข้างเวซาโกซึ่งถือพงันเรือ ร้องสั่งทหารของเขาพร้อมกับยกมือขวาปาดเหงื่อบนใบหน้า ถึงแม้จะมีลมแม่น้ำพัดมาแต่อากาศช่วงบ่ายอ่อนๆนี้ก็ยังร้อนจัดอยู่ดี เรากะเวลาได้ดีมาก เวซาโกเหงื่อซึมเต็มหน้าและอกเปลือย พูดยังตื่นเต้น กว่าเราจะถึงค่ายพม่าตะวันจะคล้อยลงมาอีกหน่อย พวกมันจะเห็นเราไม่ชัดเพราะแดดจะส่องเข้าตา เราจะได้เปรียบเพราะตะวันอยู่ข้างหลังเรา อากาศร้อนอย่างนี้พวกมันคงนอนหลบแดดอยู่ในค่าย พระโจมจาตุรงค์กล่าวอย่างกระตือรือร้นดวงตาเป็นประกาย เดี๋ยวจะยิงให้สนุกมือ พวกมันคงจะไม่คิดว่าเราจะมาโจมตีทางแม่น้ำ เจ้ากรมพระตำรวจฝ่ายขวามองไปที่กลางลำสำเภาบริเวณที่ปืนใหญ่สองกระบอกตั้งอยู่ พลประจำปืนทั้งสองกระบอกกำลังเตรียมบรรจุกระสุน ถึงแม้ปืนนารายณ์สังหารซึ่งหันปากกระบอกไปทางกลาบขวาจะยิงก่อนเพราะค่ายพม่าตั้งอยู่ด้านนี้ แต่พระโจมจาตุรงค์ก็สั่งให้ปืนนาคราชปลายพิษบรรจุกระสุนเช่นกันเพื่อให้พร้อมไว้ พลประจำปืนคนที่หนึ่งของปืนนารายณ์สังหารใช้ไม้พลองที่ปลายข้างหนึ่งหุ้มด้วยพุ่มดอกเหลาทำด้วยผ้าเรียกว่าไม้ยัดสอดเข้าไปในปากกระบอกปืนจนถึงก้นบึ้งปืนเช็ดให้แห้งสะอาดและชักไม้ออก พลประจำปืนคนที่สองใช้สองมือยกห่อผ้าบางอย่างขนาดเท่าผลมะพร้าว ข้างในมีดินปืนจากกองห่อผ้าบนพื้นเรือด้านขวาของปืนใส่เข้าไปในปากกระบอกปืน พลประจำปืนคนที่หนึ่งกลับไม้ยัดใช้อีกปลายหนึ่งที่หุ้มห่อด้วยผ้าอย่างหนาจนโตเกือบเท่าปากกระบอกปืนดันห่อดินปืนเข้าไปจนถึงก้นบึ้งปืนแล้วชักไม้ออก พลประจำปืนคนที่สองหยิบเปลือกมะพร้าวมัดเป็นฟ่อนซึ่งกองอยู่บนพื้นเรือยัดเข้าไปในปากกระบอกปืน พลประจำปืนคนที่หนึ่งใช้ไม้ยัดปลายที่หุ้มด้วยผ้าหนาดันเปลือกมะพร้าวซึ่งทำหน้าที่เป็นหมอนปืนเข้าไปจนอัดกับถุงดินปืนและชักไม้ออก พลประจำปืนคนที่สามอุ้มลูกปืนเหล็กกลมขนาดหกนิ้วครึ่งหนักสิบแปดปอนด์จากกองกระสุนที่วางอยู่บนพื้นเรือด้านซ้ายของปืนใส่เข้าไปในปากกระบอกปืน พลประจำปืนคนที่หนึ่งใช้ไม้ยัดดันลูกปืนเข้าไปจนอัดแน่นกับหมอนปืนแล้วชักไม้ออก พลประจำปืนคนที่สี่ซึ่งยืนอยู่ท้ายปืนใส่สายชนวนลงไปในรูท้ายปืนจนปลายสายชนวนทะลุเข้าไปในห่อดินปืน พลประจำปืนทั้งสี่นายของปืนนาคราชปลายพิษก็ได้บรรจุกระสุนด้วยวิธีเดียวกันกับปืนนารายณ์สังหาร บัดนี้ปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกพร้อมแล้วที่จะยิง เวซาโกบังคับเรือสำเภาให้มาอยู่ห่างจากฝั่งแม่น้ำด้านตะวันออกสามสิบเมตร ไกลจากค่ายของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ประมาณยี่สิบเส้น ซึ่งเป็นระยะที่พระโจมจาตุรงค์ได้ตั้งศูนย์ปืนไว้ล่วงหน้าแล้ว ทุกคนบนเรือสำเภามองเห็นเสาระเนียดค่ายพม่าอยู่ลิบๆข้างหน้า เวซาโกชะลอความเร็วของสำเภาลงจนเกือบจะหยุดนิ่ง แล้วหันมาพยักหน้ากับพระโจมจาตุรงค์ เจ้ากรมพระตำรวจฝ่ายขวาตะโกนสั่งพลประจำปืนทันที ยิง พลประจำปืนคนที่สี่ของปืนนารายณ์สังหารใช้คบเพลิงจุดสายชนวน เพียงชั่วอึดใจเดียวเสียงกัมปนาทดังก้องทั่วลำเรือ ตัวปืนนารายณ์สังหารถอยหลังมาหนึ่งศอกตามแรงสะท้อน ขณะที่ลูกปืนพุ่งโลดออกจากปากกระบอก อีกอึดใจต่อมาเสียงตะโกนของยามบอกเหตุบนเสากระโดงเรือดังลั่นลงมา ถูกหลังคาค่ายพม่าพังไปหนึ่งหลังแล้ว เสียงเฮพร้อมด้วยเสียงปรบมือดังลั่นทั้งลำเรือ พระโจมจาตุรงค์ตะโกนออกคำสั่ง รีบบรรจุใหม่เร็วเล็งไปทางขวาสักสามวา พลประจำปืนนารายณ์สังหารเข็นปืนกลับไปในตำแหน่งเดิมและทำตามคำสั่งทันทีอย่างว่องไว เสียงปืนนัดที่สองดังก้องเรืออีกครั้งหนึ่ง แล้วเสียงตะโกนก็ดังลั่นลงมาจากเสากระโดง ถูกอีกแล้วหลังคาอีกหลังหนึ่งกระจุยไปแล้ว เสียงเฮและเสียงปรบมือสนั่นตามมาอีก ก่อนที่ปืนนารายณ์สังหารจะยิงนัดที่สาม ยามบอกเหตุตะโกนลงมาบอก พวกพม่ามันรู้แล้วว่าลูกปืนมาจากทางไหน ทหารม้าพม่าจำนวนหนึ่งกำลังลากปืนใหญ่ขนาดเล็กมาที่แม่น้ำ มีทหารเดินเท้าวิ่งตามมาด้วย เพียงชั่วครู่ก่อนที่ลูกปืนใหญ่นัดแรกจากเรือสำเภาจะตกใส่หลังคาค่ายพม่า พระเจ้าตะเบงชเวตี้กำลังประชุมแม่ทัพนายกองพม่าอยู่ในพลับพลาที่ประทับภายในค่ายหลวง ทหารพม่าซึ่งมีหน้าที่ไปตักน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อขนมาที่ค่าย วิ่งหน้าตื่นเข้ามากราบบังคมทูลว่า มีเรือสำเภาหนึ่งลำและเรือพายอีกสี่ลำแล่นทวนน้ำขึ้นมา เชื่อว่าน่าจะเป็นกองกำลังทหารไทย ถ้าเป็นทหารไทยจริงพวกมันมาทำไม พระเจ้ากรุงหงสาวดีทรงปรารภกับที่ประชุม ด้วยกำลังเพียงเท่านี้ มันเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆถ้าจะโจมตีค่ายของเรา หรือว่ามันส่งเรือสำเภาไปขนเสบียงอาหารมาจากทางเหนือเพราะว่าในกรุงศรีอยุธยาเริ่มขาดแคลนอาหารแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าแปรทรงให้ความเห็น ก่อนที่พระเจ้าตะเบงชเวตีหรือผู้อื่นจะได้พูด ทุกคนได้ยินเสียงคำรนของปืนใหญ่มาแต่ไกล พร้อมกับเสียงหวีดหวิวแหวกอากาศมาที่ค่าย แค่ชั่วอึดใจเดียวเสียงโครมใหญ่ดังสนั่นลั่นไม่ไกลจากพลับพลาที่ประทับพร้อมกับพื้นดินสั่นสะเทือน ทุกคนนั่งตะลึง พระเจ้าตะเบงชเวตีทรงได้สติก่อนใคร ทรงตะโกนลั่น มันเอาปืนใหญ่ใส่เรือมายิงค่ายเรา พระเจ้าแปรรับสั่งทันที หม่อมฉันคิดว่าเราควรจะออกไปอยู่กลางแจ้ง พวกมันคงตั้งใจยิงทำลายค่าย ถ้าพวกเราอยู่ในพลับพลานี้จะเป็นอันตราย พระเจ้าตะเวงชเวตี้ทรงยืนขึ้นพร้อมกับทรงบัญชาการ ส่งทหารม้าลากปืนใหญ่ไปที่แม่น้ำและลองยิงเรือของพวกมันบ้าง เมื่อรับสั่งเสร็จก็เสด็จนำบรรดาแม่ทัพนายกองออกไปจากพลับพลาที่ประทับ ซึ่งเพียงแค่ชั่วครู่เดียวได้กลายสภาพเป็นกองไม้ด้วยแรงของกระสุนนัดที่สองจากเรือสำเภาของเวซาโก หลังจากที่ยิงถล่มค่ายพม่าไปอีกหกนัด เวซาโกบังคับเรือสำเภาให้ออกไปกลางแม่น้ำแล้วกลับลำเพื่อให้ปืนนาคราชปลายพิษได้ยิงบ้าง เรือพายคุ้มกันทั้งสี่ลำลอยลำเป็นหน้ากระดานห่างจากฝั่งตะวันออกของแม่น้ำหนึ่งเส้น ปืนจ่ารงซึ่งคือปืนใหญ่ขนาดเล็กประจำเรือทุกลำหันปากกระบอกไปที่ฝั่ง เมื่อกองทหารพม่าลากปืนใหญ่จำนวนห้ากระบอกมาใกล้ฝั่งและอยู่ในรัศมีของปืนจ่ารงทั้งสี่กระบอก พระโจมจาตุรงค์สั่งโบกธงส่งสัญญาณยิงทันที เสียงคำรามของปืนจ่ารงทั้งสี่กระบอกดังสนั่นขึ้นพร้อมกัน กระสุนเหล็กขนาดสี่นิ้วสองนัดทำลายปืนใหญ่พม่าพังไปทันทีสองกระบอก ขณะที่กระสุนอีกสองนัดหล่นใกล้ทหารม้าที่ลากปืนใหญ่อีกสองกระบอก ทหารพม่าใช้ม้าสองตัวลากปืนใหญ่หนึ่งกระบอก แรงสะเทือนของลูกกระสุนทำให้ม้าตกใจวิ่งเลี้ยวกลับในทันที ส่งผลให้ปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกล้มคว่ำลงบนพื้นดิน หมดโอกาสที่จะยิงต่อสู้กับทหารไทย ปืนจ่ารงทั้งสี่กระบอกรีบบรรจุกระสุนใหม่ทันควันแล้วยิงทันที กระบอกหนึ่งเล็งตรงไปที่ปืนใหญ่พม่าที่ยังเหลืออีกหนึ่งกระบอกและกำลังเตรียมจะยิงโต้ตอบฝ่ายไทย กระสุนเหล็กวิ่งเข้าสู่เป้าอย่างแม่นยำทำลายปืนใหญ่กระบอกสุดท้ายของพม่า ขณะที่ปืนจ่าโรงอีกสามกระบอกหันเข้าใส่เหล่าทหารเดินเท้านับพันคนที่เพิ่งวิ่งมาถึงริมฝั่งแม่น้ำแล้วระเบิดกระสุนใส่อย่างไม่ปราณี เมื่อสิ้นเสียงปืน ทหารพม่าไม่น้อยกว่ายี่สิบคนล้มตายลงทันที ทหารไทยบนเรือพายทั้งสี่ลำใช้ปืนคาบชุดนกสับประจำกายลำละยี่สิบกระบอกระดมยิงทหารพม่าอย่างมันมือ ทหารพม่ากองนี้มีแต่ดาบหอกธนูไม่มีปืนยาวมาด้วย นอกจากนี้ยังไม่มีเรือพายแม้แต่ลำเดียว จึงได้แต่กระโดดโลดเต้นควงดาบชูหอกอยู่บนฝั่ง ธนูที่มีมาก็ยิงไม่ถึงเรือคุ้มกัน ทหารพม่าพันคนจึงถูกทหารไทยยิงด้วยปืนจ่ารงและปืนคาบชุดนกสับล้มตายเกลื่อนริมฝั่งแม่น้ำที่เหลือไม่ถึงห้าสิบคนถอดใจวิ่งหนีกลับไปที่ค่าย พระโจมจาตุรงค์สั่งโบกธงให้เรือคุ้มกันถอยออกมา ขณะที่เรือสำเภาแล่นเข้ามาใกล้ฝั่งแทน หันหัวเรือไปทางทิศใต้ เมื่อได้ระยะพระโจมจาตุรงค์สั่งให้ปืนนาคราชปลายพิษยิงไปที่ค่ายพม่าทันที ทุกครั้งที่เสียงปืนดังกึกก้อง ยามบอกเหตุบนเสากระโดงสำเภาก็ตะโกนบอกว่าหลังคาค่ายพม่าพังไปแล้วอีกหนึ่งหลัง หลังจากที่ปืนนาคราชปลายพิษยิงไปแล้วสิบนัด ยามบอกเหตุตะโกนลงมาอีก ทหารพม่ารวมพลเป็นหมื่นมีปืนใหญ่หลายกระบอกกำลังยกทัพตรงมาที่แม่น้ำ มีทหารแบกเรือพายมาด้วย พระโจมจาตุรงค์ยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมแล้วสั่งพลประจำปืนนาคราชปลายพิษว่า ลดระดับปืนลงมาสองนิ้ว พลประจำปืนสองคนช่วยกันใช้ไม้คัดสำหรับเลื่อนปืนใหญ่ขึ้นลงเพื่อปรับระยะการยิง ลดระดับปืนนาคราชปลายพิษลงมาตามคำสั่ง เวซาโก้พูดขึ้น เราควรจะกลับได้แล้ว ปืนของเราเริ่มร้อน และเรือคุ้มกันก็ไม่สามารถทำลายทหารพม่าได้หมด พระโจมจาตุรงค์พยักหน้า ขอยิงสั่งลาอีกสักสามนัดเถิดเวซาโก้ ชาวโปรตุเกสร่างยักษ์หัวเราะแต่ไม่พูดว่าอะไร เสียงปืนนาคราชปลายพิษดังสนั่นขึ้นอีกสามครั้ง กระสุนเหล็กทั้งสามนัดหล่นลงท่ามกลางทหารพม่า ที่ยกกำลังมาถึงจุดกึ่งกลางระหว่างค่ายกับแม่น้ำพอดี ทหารพม่านับร้อยล้มลงทั้งตายคาที่และบาดเจ็บ ส่วนที่เหลือเริ่มรวนเรไม่รู้ว่าจะถูกกระสุนปืนใหญ่อีกหรือไม่ พระโจมจาตุรงค์หัวเราะลั่นแล้วหันมาบอกกับเวซาโก เรากลับได้แล้ววันนี้ข้ามีความสุขที่สุด <laughs> เวซาโก้หัวเราะตาเป็นประกาย <laughs> แต่พรุ่งนี้จะเป็นวันแห่งความสุขของข้า ข้าจะได้เมียอีกคนจากพระราเมศวร ติดตามจอมทัพอโยธยาได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Alone wolf comet สวัสดีครับ